โอ้สั่งหน่อย กำลังสร้างภาพนะครับ ว่าท่องมาครับ
ครับเฮ็ดที่ท้องครับ
ขีดท่อง
ไปอยู่ข้างในบ่
ท่อลุงดูท่อ
ครับ
ทางเจี๊ยบ Channel ลุงพลก็ตื่นมาแล้วนะครับตอนเช้า ลุยงานต่อเลย วันนี้ไปไหนไหมครับลุง มีโปรแกรมไหมครับ
ไปวัดป้าแต๋นเขาก็ธุระเขา
อืม
เขาออกงานแล้วก็เขา
ครับ
เขาจะไปซื้อเลย
ที่ไหนครับ
คุยกับป้าแต๋นแล้ว
อืมครับ ลุงก็จะขึ้นวัดเนาะไปดูงานเทพื้น
มันจะขึ้นวัดเป็นข้าม
ดินนี่แหละครับ
อันไหนก็
เวลามันจะไปถือครับมันดูพ่นจะไหนบุกับทอ
ลิ้นอะไร
เว้าหยังบอกไว้ไว้ฟังบ่
ลิ้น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 
ดินปูนี่ครับ มันก็สิไป สิไปกินจังไหนครับ ต่อลุงพล ท่อน้ำ
ลิ้นถ้าภาษากับลิ้นคือกัน
อยู่ใต้ครับ
นะครับ
ที่อยู่ใต้
ดินมันอยู่ใต้เลย มันนี่ผมจะให้เบิ่ง
ลิ้น ลิ้นพญานาค
ขึ้นน้ำได้ไหม ขึ้นน้ำได้ป่ะ
ครับครับ สบายเลยครับ
หนังสือวางไว้ก็ได้มามา
อ้าวฝาจิ้ม
เอาเลยตามไป
ขึ้นได้ป่ะเจ้า
ขอสต็อปไว้ก่อน
มันมันสิงามเลย
เอาเฮ็ดจังได๋สั่น
ผมหูแล้วแต่ว่าบ่งามก็ต่อมาจากที่นี่ มันก็สิเห็นทอ
กำลังออกแบบลิ้นครับ
ความหมายคือบ่งาม
ละเฮาสิตัดไปได้สั่น
ผมหูแล้ว
น้องพิจารณา
พอมัน พอมันอยู่ไกลสายตา คนสิเห็นมันบ่ได้มันแนมขึ้นมาทั้งลุ่มน่ะมันอยู่ต่ำ สิเห็นทอจังสิที่บัดน่ะ
พอเขาต้องพ่นอยู่แล้วพ่นสีกบเกลื่อนอยู่แล้ว พ่นสีกบเกลื่อนบนมันเป็นทอ พี วี ซี นะต้องให้เป็นสีกลมกลืนกับปูเลยนะครับ
นี่ล่ะสำคัญมันก็สิถือแขวเพิ่น
ครับ
คันบ่ถือบ่เป็นหยังครับ
อืมเพราะว่าอันนี้ผมวางไว้เนี่ยคือ เวลาจะเฮ็ดจะปั่นปูเรียบร้อยแม่นบ่ ท่อเนี่ยผมยังละมาประยุกต์เฮ็ดออกมาให้ดอกเพราะว่าเฮ็ดมันมีน้ำออกมาแล้วมันเปิดเฮ็ดงานเฮ็ดได้จ้ะ เดี๋ยวไปต้องไปเบิ่งของเขาซะก่อนว่าเขาต่อแบบเลอเขายังมาอันไว้อันนี้เฮ็ดไว้เป็นเพราะได้ ฮู้ว่าท่อมันขึ้นมาหม่องนี้ นี่สิเอาไว้ทางใต้บ่ท่อ
บ่ได้หรอกสงสัยนะบ่
โอ้ลมเย็นมากครับข้างบน
บ่มี นี่
มันติดเหรอ
หัวกระจอยคือ พ่นทั้งไต
คืออยู่บ่พ่นได้อยู่บ่ทางใต้
แต่ว่าเขาจะได้เฮ็ดใหม่แล้วบ่ สิยากผู้เดินท่อนี่ดิเสียมาไว้นี่บ่ ท่อสิอยู่นี่
เฮ็ดของงอสี่สิบห้าบ่ เฮ็ดของงอสี่สิบห้าดัดลงมาน้ำลูกปูกันบ่ ปลาปูกัน
พอดีผมจะขึ้นไปถึง
อืม
มันจะกูงลงมา
ครับ
ถ้าราศีมันสิแลนทั้งนี้
ครับ
มันต้องอยู่ตรงที่ตีนผมน่ะ
อืม
ดูบรรยากาศนะครับ
ผมก็สิค่อยกูงลงมา
ข้างบนนะครับตอนนี้
แวบลงมาคือขึ้นมา
แล้วเอาไว้อยู่ในในแบบนี้เด้อซะ
เนี่ยอะไรก็อะไร
อืม
แต่ว่า มันสิโพโลเนาะ เอาไว้จังซี่ว่าคือเอาหลอกมันเอาหลอก
เออเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแค่ว่าตำแหน่งมันเนี่ยนะสันจอยเจ้าเฮ็ดตำแหน่งท่อว่าเจ้าต้องการให้ท่อออกมาแบบแบบเด้อที่บ่กระทบกับลิ้นไอ้บ่ครบ
นี่ล่ะ พอสิตีแขวน่ะผมมาเลย อันยังมาดึงเนี่ยบ่ไหว ตอนนี้พูดได้นี่ไว้ ผมอยู่ซ้ำ สิตีแขวบ่
เพราะว่าอันท่อนี่บ่ทันได้เฮ็ดหยังได้ว่าสิเฮ็ดเป็นหัวรูปแบบใดอะนะเฮ็ดแบบพุ่งกระจายบ่หรือว่าเฮ็ดแบบ กลมออกมานะ
ละเอียดโพด
ฮะ เพราะว่าสิเบิ่งหัวจุกตัวนี้นะหัวหัวหัวเปิด
ครับโอ้บ่ทันได้ซื้อมา
ยังครับ
ครับอาจจะครับ
ผมแค่ แค่
อาจารย์
แค่เดินท่อน้ำออกมาให้มันฮู้จักว่านี่คือท่อน้ำซื่อ ตั้งจอยสิตัดเข้าไปอีกก็ได้
แต่บ่ได้ติดต่อยากเลยผมปลูกก็ปลูกปลูกหมดเลยเลยนี่
เอาสร้างมาก็เหลือไปค่อย
ครับผมสิเลี้ยงแต่ตัวนี้ที่กันมัน
อ่าอ่าอ่า
ม่วนนี่ที่บ่เห็นด้วย
ครับโปะเลย
เพราะผมต้องสาบ
ครับโปะเลยครับ
ปากคนนี้ก่อน
ครับโปะเลย
ครับผมสิจงไว้ที่ร้านนี้
อ่าแล้วแล้วให้ช่างจ้อยเฮ็ดเฮ็ดระดับบ่ให้ถึกแขวผู้อืมบ่ให้ถึกแขวผู้
นี่ร้านสิถือกับแขวนี่แหละเดี๋ยวต้องเอาลง อันยังมาปลูกอีก
ผมยังลาหาข้อต่อทดลงมาขอให้ลิ้นเพิ่นออกมาแล้วขอให้มีท่อตัวนี้ไว้สต่อ
ปูนผมอยู่ที่เรียกมันเลย
เออก็เหลือไว้แค่ข้อต่อนะข้อต่อ
นี่ เหลือแค่นี้ดิ
ครับแม่น
ผมว่าเป็นปูนหมดเลย
ดูครับความสวย
ครับขับมันยาวตัดออกเลยแต่งไปเลยครับมัน
นั่งร้านสอง
พอดีแล้วมั้ง
บ่ยากเราเอาไว้จังซี่ละ
ชั้นสามชั้นนะครับ
โอเค
ลุงพลต่ออะไร
ครับ
ถ้าตัดไปมันต่อบ่ได้
ครับ อันเข้านี่บ่จะถอดออกนะคุณ
ครับ
เข้าตัวนี้บ่
ครับเก็บใหม่
<laughs> พออาจารย์ฟังอยู่มันโอ้ยพวกเราว่าอีหยังอยู่พูดซะดอก เห็นอยู่นะมันเป็นเข้าแบบมันบ่อ่อนซอยแล้วมันเอาออกอาจารย์ยิ้มอุ้ยอยู่อาจารย์กันนะ เอาเอาเนาะ
ครับครับ
ได้
อ่า
บทสรุปแล้วนะครับ ลิ้นขององค์ปู่
เอ้ย มื้อนี้ตอนเที่ยงเขาจะมา
ครับ
ตรงตาน่ะ ตรงตาปู่เขาจะมามันเหรอ
ผมสิขอปูนไปเท่ากัน ขออย่างเดียว
เอ้าไปซื้อนม ไปนี่นะ
ขนมปังนะครับ
ปลาสับปะรด
โอ้ลมเย็นดีเนาะช่างนะ
นะบอกกาจะเห็นงั้น
ครับผม งั้นลงไปแล้วนะครับ ขึ้นมา ชี้ตำแหน่งของลิ้นนะครับ ว่าจะเอายังไงต่อ ผมมันก็ลงมาข้างล่างแล้วเนาะเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนกับช่างจอย
เพราะเพิ่นเห็นว่ามีกี่ปูนแล้วเพิ่นจะเอามาใส่น่ะ ปูนที่แรกเพิ่นก็บ่เห็นปูนมันก็คือว่ามันบ่เลอะ
เป็นบรรยากาศนะครับ ที่ลุงพลเดินมาดู ช่างทำงานนะครับ ตอนเช้าของวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ ทำงานก็ทำงานต่อเนื่องนะครับลุงก็มีโปรแกรมว่าจะขึ้นวัดภูหลวงนะครับวันนี้เก้าโมง เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่บ้านลุงพลนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตคืบหน้าเดี๋ยวมาพามาดูอีกนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ